สวัสดีครับพบกับรายการเกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม พี วี นะครับ part ที่สองแล้วนะครับ ผมน่าจะไม่ค่อยเล่น พี วี เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยสนุกครับผมว่า Team Fortress สนุกกว่าครับ part หน้าก็เอาเป็น part หน้าก็เอาเป็น Team Fortress แล้วกันนะครับผม
เยอะจริง
อัพเพื่อความสนุกครับ ผมก็ยังยศนิดๆอยู่นะครับผมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับเพราะผมไม่ค่อยเล่น พี วี ยศผมก็เลยไม่ค่อยอัพ นะครับผม อัพได้อะไรดีครับเนี่ย Now you know it
เจ๊เจ๊เหมือนเดิม
อ่าก็เอาลองดูห้องนี้ห้องนี้ยังไม่ได้เริ่มครับ ไม่มีใครส่งแคนมาครับ เฮ้ยตกใจหมดครับ โอ้ยใส่รหัสซะด้วยสินะ โอเคครับอันนี้เริ่มกันแล้วครับอุ้ยได้วานระเบิดโอ้โห เล่นด่านวานระเบิดให้ดูสักหน่อยนะครับอืมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ อะไร
มันทำแบบนี้เรื่อยๆหรอ
โหดูนี่ครับโอ้โหมี มีกรงเล็บ เราอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับผม เอ้ยนี่มัน ปืนที่เขาปืนใหม่ล่าสุดเลยนี่นา ก็มีคือว่ามัน เฮ้ยระวังระวังตายครับผม เอาโดนลักโดนดัก คนนี้ก็มีครับผม นี่ก็อ๋อวันนี้เป็นด่านสไนครับแน่ๆเลยครับน่าจะเป็นด่านสไนครับผม คือถ้าจบคลิปนี้ก็ผมก็ คลิปทีมประเทศสองต่อเลยครับผม โจมีเขาว่ามัน คือปืนนี้มันเป็นปืนเทพเก่าเลยนะครับแต่ว่ามันมาออกใหม่แล้ว
Bomb has been planted.
ถูกวางระเบิดแล้วครับ สงสัยไม่ได้วางตรงนี้แน่ๆครับ ไปเลยไปเลย อ่า กู้ระเบิดครับ กู้ระกู้ระเบิดแล้วกด control แล้วก็กดตัว E ครับ
Bomb defused.
ก็จะกู้ได้ครับผม
Mission success.
โอเคครับ มาเล่นกับเขามั้งครับ go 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 โคนิโคลามา คือโคโรเนเท ขึ้นไปเลยครับผม โดมิหลบไปสิเออ เดี๋ยวผมก็ตายพอดีแหละไม่หลบ อุ้ยเอาละครับ เอาละครับ เอาละครับ ขึ้นรถไฟมาแล้วนะครับผม
Bomb
เฮ้ย มันวางระเบิดแล้วครับผม อือหือนะครับผม ปืนมันเทพนะครับผมก็ต้องระวังนิดหน่อยครับ ผมไม่ได้ใช้ปืนลูกซองครับ นี่มันเคทูกากาครับ ระวังสิครับข้างหลังคุณ โอ้โห โง่มากเลยครับผม ก็พูดไปครับกรรม ความฉลาดน้อยครับผม ผมก็เหมือนกันครับความฉลาดน้อย ทีแรกน่าจะเลือกปืนลูกซองซะก่อน ยิงเล่นทำไมนะ เนี่ยปาทิ้งเลยครับ ปืนปืนพกไม่ได้ใช้อะไร คือมีคิวมามา คือคิวโมเดเท อุ๊ย โอ้โห เอาแล้วนะครับ ผมก็เล่นบีบีไม่เก่งนะครับผม ออนสุดออนสุดเลยด้วยซ้ำแบบ แต่ถ้าเล่น Team Fortress นี่เก่งเก่งเก่งยอดเก่งนะครับ เซียนเลยด้วยซ้ำไปครับ ถ้าเล่น Team Fortress สอง เนี่ยครับ เพราะมันเป็นเกมที่มันไม่ต้องมายิงแบบนี้ ครับ
Bomb has been planted.
แต่ว่ามันก็ยิงเหมือนกันครับมันยิงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยิงแบบนี้ครับ โอ้ยชปะตุยอัตตปะตุย ไม่รู้ครับไม่มันไม่รู้ครับมันไม่รู้ ไปเลยครับอันนี้คือการดูนะครับผม ตายครับผม เหลือคนเดียวครับ จุดจุด A ครับจุด A จุด A ไปไหนน่ะ จุด B ครับไม่รู้ครับ จำไม่ได้ กด spacebar นะครับเป็นการดูปืนทีแรกมันจะเป็นแบบนี้ก็กด spacebar ดูปืนครับ เอ้ยไม่ทันกูแหละครับ เมื่อกี้มันแบบโอ้มันลุมผมมันลุมนี่เองดูแลทำไมมันถึงได้เก่งมันลุม คือแค่โมเดเท มีแค่ โคมิโคมามา ตายครับผม โอเคครับคลิปนี้ถือว่า fail แล้วกันนะครับงั้นก็ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ